คนทุกท่านนะคะ ที่รัฐไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ เพราะว่าข้อความเวลาที่เรารันที่จะดูชื่อเพื่อนน่ะ มันหมุนติ้วติ้วนะคะ มันรัดมันทำ จำนายสุราอาหารและเบียร์ ร้อยชายมา สวัสดีนะคะสามล้านดวงตาแล้วนะคะสามล้านดวงตาแล้วค่ะขอบคุณนะคะ รัฐอ่านไม่ออก แล้วอ่านพอดีแล้วอ่านแล้วมันก็เลื่อนหายไปเลย บ่ค่อยได้ไล่ครับโอ้นะคะ ออกเลย ยานเด ยานตีว่าเอื้อยนี่เท่า แสดงว่าสวนเจ้ามันอยู่ติดกับอันนั้นแม่นบ่ มันอยู่ติดกับอีหยังเกาะ น้ำพองติ มือนี้คือสดใสได้พี่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยลดานะคะคุณยลดาชื่อแดงนะคะเป็นน้องสาวพี่รัฐเหมือนกันค่ะเป็นคนสีบุญน้ำท่วมอ้อยนะคะอีหลาเห็นน้ำบ่บ่ที่นี่ ยายแต้วพาเพลินสวัสดีค่ะ เข้ามาเป็น คนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดหน้าได้ห้าล้านแล้ว <laughs> ห้าล้านดวงตาแล้วหนู ว้าวว้าวนะคะ ว้าวว้าว หัวใจเศร้ามอง สี่ห้องนั้นนะ เขาเปรียบนะคะพี่มนมูล ต้มมาม่าว้าว เหมือนพ่อบ้านเลยจ้ะพ่อบ้านพี่ไรกะต้มมาม่าค่ะนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่มนมูลที่เข้ามานะคะ รับน้ำนะคะแก้เหนื่อยกันนะคะทุกท่านนะคะน้อง เดี๋ยวจะร้องถ้างั้นเดี๋ยวจะร้องเพลงมากเบารุ่นน้องให้น้องฟังเด้อดีไหม <laughs> พี่เมย์ว่าเสาจมมันทำใจ รออ้ายเปลี่ยนนิสัย กันเมายามใด ยังคิดฮอด เมื่อเช้านึกว่าจะร้องเพลงนี้ตอนตอนนกเขาคูนะคะ เดี๋ยวนะคะนะ เอาเพลงเก่าๆมาให้เพื่อนๆฟังก่อนเนาะ พูดถึงว่าก่อนหน้านั้นนะที่ร้าน ที่ร้านทำแล้วทีนี้เหมือนเนี่ยสองวันเนี่ยค่ะไม่ไม่ไม่มีคนเข้ามาก็ แต่ถ้าเราทำผิดเขาจะมาเตือนเราแล้วเราค่อยไปลบแล้วว่า คือก่อนหน้านี้พี่ละถามว่า พี่ละอยากรู้เรื่องว่าถ้าเราไลฟ์สดแล้วร้องเพลงกับอีกหนึ่งดวงตานะที่เข้ามาไม่รู้ว่าใครนะคะส่งข้อความได้นะคะ <laughs> เราจำโปรไฟล์ได้นะเนี่ยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามานะคะ วันนี้ อาบน้ำสระ สบายดี สบายดีจ้าทุกคน แล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กันนะคะ บักหลาบอกให้ไล่แต่ว่าหนูก็โอเคไอ้เกษมสุขก็โอเคป่ะคะเกษมสุขจะถึงดังทรายอยู่คู่ทะเล เหมือนฟ้าคู่ออกเลยยานเดยานตีว่าเอื้อยนี่เท่าบออ่าโอเคนะคะห้องเพลงมักบาวรุ่นน้องร้องเบิงนะมันจิเขาสิได้จมให้กันบอนะคะก็นั่นหนูเด้อนะคะขอบคุณพี่หยาบสีบ่มีสาระนะคะขอบคุณพี่สาวคนสวยของรัฐนะที่เข้ามาด้วยนะคะขอชื่นใจนะคะแล้วเรามาฟังเพลงต่อกันดีไหมนะคะเอาเพลงอย่างดีจ้าน้องเกษมสุขมื้อนี้ได้กินอย่างกับทำงานใช่ไหมกาบอกยโสธรสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามานะคะเรามาไลฟ์ทุกวันนะคะเกษมสุขเกษมสุขไลฟ์ไหมเอ่ยตอบให้หน่อยนะคะคอมเมนต์คุณยายดาวน้องอะตอมสวัสดีค่ะคุณยายดาวนะคะโอเคนะคะสาธุบุญด้วยนะคะมากตอนนี้ฝนตกเหรอคะพี่มนมนขออนุญาตนะคะถามค่ะอยู่เขตไหนเนาะค่ะทำงานอยู่เขตไหนเนาะนะคะขอบคุณที่ยังฟังอยู่นะคะคุณยายดาวแล้วก็อีกหนึ่งดวงตาด้วยเมื่อกี้นะคะสองล้านดวงตาค่ะฟังเพลงจบไปมีเพียงฉันและเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจสุขน้องได้อะไรกับข้าวเย็นคะวันนี้สวัสดีค่ะคุณยายแต้วสวัสดีสายผู้ฟังลำเพลินโปรดสงสารดอกอีน้องผู้ร่ำร้อยจะคอยอยู่ข้างเคียงเธอหากมีวันไหนกินค่ะขนมจีนค่ะคุณยายกินป่นปลาแห้งนะคะพ่อบ้านกินมาม่า <laughs> นะคะวันนี้ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะทำอะไรก็ให้สุขสมหวังทุกอย่างนะคะครอบครัวมีความสุขนะอีกเนาะมันเป็นเขาเรียกคำคำอะไรผสมเหรอคะเพราะมากเลยนะคะชื่อก็เพราะนะคะชื่อเพราะจังเลยนะคะและจำโปรไฟล์ได้นะเนี่ยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามานะคะวันนี้อาบน้ำสักและเข้าไปพี่เมื่อเช้านี่พี่ไลเข้าไปเยี่ยมสิบโมงกว่านะใช่ไหมคะแล้วเราก็ขอตัวลงประมาณขอลงประมาณจะผมก็เดินไปที่เสียงเพลงนี่แหละค่ะผ่านมาได้ตั้งค่าง่ายด้วยโฆษณาก็เข้าง่ายไม่ติดตรวจสอบไม่รู้ว่าพูดชื่อเพื่อนได้ไหมเนาะ น่าจะได้เนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เหมือนบาร์เปิดใหม่ จึงไม่มีขา ประจำให้พี่รัฐด้วยนะคะ สี่โมงเช้านะคะพี่มุนมุนเนาะ ที่วันก่อนก็ส่งดาวให้รัฐด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน แต่ พูดเจ้าแจ้วอ๋อสวัสดีค่ะคุณมุนมูนนะคะ น้อง น้องเมย์สวัสดีพี่มุน ตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานอง สุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนค่ะ แล้วมีประมาณสองหนึ่งสองหนึ่งสองก็หายไปหายไปหายมา อยู่คนเดียวค่ะแต่วันนี้อบอุ่นมากเลยนะคะขอบเขาเรียกอะไรอะ แบ่งปันรอยยิ้มคือเฮาจิมาไล่แบบว่า ให้หน้าแบบ ยังไงอะหงอยเหงาก็ไม่ได้เนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย คุณสนมจะเยอะเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปรับพลังบวกจากห้องน้อง เมย์ด้วยจ้ะอยู่บ้านแล้วก็มีดอกแคนะคะ มีลวกดอกแคแล้วก็ วันนี้ก็มีต้มบักแข้งพร้อมค่ะเฮ็ดบักแข้งพร้อม อะตอมจ๋าพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนใช่ไหมอีกนิดนิดใช่ไหม เดี๋ยวพี่รัต หนูต้องไปดูบ้านพี่มุนมูลจ้ะ บ้านพี่ ถึงแม้ว่า เราจะขึ้นไม่เยอะ แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ขึ้นนะคะหมายถึงว่า น้ำยาป่าน้ำยาปลาทูค่ะซื้อมาจากตลาดนะคะเขาก็ทำอร่อยดีค่ะ อ่าถ้วยหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบบาทแล้วนะคะร้องเพลงนี้ไม่รู้คุณยายดาวจะชอบไหมเดี๋ยวเราขอเนื้อแป๊บนึงนะคะ ถ้าร้องขึ้นคุณยายดาวจะรู้จัก กินข้าวกับขนมเส้นจ้าซื้อมาตั้งแต่ตลาดผักหลายๆนะคะ ซื้อมายี่สิบบาทก็กินกับบ่เบิดเนาะค่ะ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง ทำไมมันเสียงหล่อเสียงไหลเป็นสั้นเนาะค่ะเนาะ สวัสดี สวัสดีอีกครั้งครับคุณยลดาคนสวยน้ำท่วมไว้แล้วจ้าวสันโอนยืนยันให้น้องได้ยิน เอารักอายล้างมนทิน จุด ขอบคุณนะคะขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะ หนึ่งล้านดวงตาสินะคะ คุณซิตี้เสาคำแล้วก็คุณพานีนะคะที่หน้าพี่เข้ากะกลางคืนพี่จะได้ไลฟ์กลางคืนไหมคะเนี่ยหรือว่าพี่จะไลฟ์กลางวัน แต่ส่วนมากพี่ไลฟ์ตอนพี่ว่าส่วนมากก็ร้องแต่คาราโอเกะเนาะเพื่อนๆร้องคาราโอเกะนะคะ ร้านน้องตาขอบคุณค่ะพี่อิ๋ว พี่อิ๋วใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่อิ๋วสวัสดีค่ะ แล้วก็ร้องแล้วร้องเล่นนี่แหละ แต่ช่วงนั้นก็คือรัฐอ่ะ และไม่มีคนบอกว่า อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ <laughs> น้องเกษมสุขฟังเพลงอะไรไหม เพลงวัยรุ่นพี่รัฐก็ร้องบ่ค่อยเป็นดอกจ้าร้องเป็นแต่เพลงที่แน่ๆนะคะเรามีใจมีพลังบวกให้กันทุกวันนี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ขอบคุณทุกท่านที่มาแวะ ยนรดายางสีคิดฮอดเด้ออีละ สบายดีน้องแดง น้องแดงโมเมนผ้าขาวผุดพองย่องใหญ่